โอเคครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของ Benz Vito W639 นะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นตัวถอดกรองนะครับ ที่สามารถ ปรับไซส์ได้ ของตัวตู้ตัวคันนี้ครับ จะใช้ไซส์ 75 มิลลิเมตร แต่ว่าผมซื้อเป็นตัวนี้มาครับ สามารถปรับขนาดไซส์ได้ใช้กับรุ่นอื่นได้ อันนี้เวลาหมุนเข้าเราก็จะปรับมาด้านนี้ครับ ส่วนเวลาไขออกเราก็จะปรับมาอีกด้านหนึ่ง อันดับแรกครับ ถอดตัวกรองออกก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นกรองอากาศ ถอดตรงส่วนที่เติมน้ำมันเครื่องออกก่อนครับ จะมีที่กดข้างใต้แล้วก็ดึงขึ้นได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นจอยที่ติดไว้2จุด สามารถดึงขึ้นมาได้เลยครับ แล้วก็ค่อยๆขยับออกมา ถอดตัวท่อกรอง ในส่วนของ กรองน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ครอบไปเลย แล้วก็ใช้ประแจเบอร์ 21 ครับ ไข มันจะแน่นหน่อยครับ เพราะว่า ตรงส่วนเกลียวเขาจะมีโอริงอยู่ตัวหนึ่ง ต้องใช้แรงนิดนึง อันนี้ออกแล้วครับ พอหมดเกียร์แล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับ นี่น้ำมันดำปึ๊ดเลย ตัวนี้เป็นกรองที่สั่งมาใหม่ครับ เปลี่ยนไม่ยากครับ พอเราได้ตัวนี้ออกมาแล้วก็มันจะมีโอริงมาด้วย3ตัว เราก็ดึงกรองตรงนี้ออกมาได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนโอริงทั้งหมด3ตัวครับ แล้วก็เช็ด ตัวคราบน้ำมันเครื่องเก่าออกให้ได้เยอะที่สุด โอลิงสามารถใช้พวกเข็มอะไรเขียวก็ได้นะครับที่มีปลายแหลมนิดนึง ปลายแหลมแต่ไม่คมนะ จะมีทั้งหมด3จุดครับ แล้วก็แกะเอาโอลิงใหม่ใส่แทนที่เดิมได้เลยครับ กองสามารถใส่ฝั่งไหนก็ได้นะครับเหมือนกัน แล้วก็ดันลงไปเลยครับแล้ว ที่สำคัญคือต้องดันลงไปให้สุดนะครับ ถ้าดันสุดแล้วมันจะไม่เหลือช่องว่างเลยครับลองสังเกตดู โอเคต่อไปแล้วก็ไปถอดน็อต น้ำมันเครื่องตรงแคงข้างใต้ครับตัวนี้จะใช้ประแจเบอร์13นะครับ แต่ที่สำคัญว่าตัวนี้จะค่อนข้างแน่นเลยครับ พอไขออกมาแล้วก็หาอุปกรณ์พวกกระมังครับมาลอง แต่ว่าต้องไซส์ใหญ่นิดนึงนะครับอันนี้ต้องให้รองรับให้ได้8ลิตรถึง9ลิตรเพราะว่าน้ำมันที่เติมเข้าไปคือ8ลิตรถึง8ลิตรครึ่งครับ ระหว่างที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องทิ้งไว้แล้วก็ มาเช็ดตัวช่องที่เราจะใส่กรองกลับไปที่เดิมครับ ทำความสะอาดน้ำมันเก่าออกให้ได้เยอะที่สุดครับ แล้วก็เอากรองใส่เข้าไปได้เลยครับ เวลาไขกลับแล้วก็ดึงออกมาให้สุดแล้วก็หมุนไปตาม อันนี้เวลาไขเข้าเขาจะล็อกครับ ตัวกรองไม่ต้องหมุนแน่นมากนะครับ เอาแค่หมุนเข้าแค่ตึงมือครับ นี่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่น็อตข้างใต้ให้เรียบร้อยครับ ตัวน้ำมันรอบนี้ผมจะใช้เป็น 5W30 นะครับ หรือว่าบางคนจะใช้เป็น 5W40 ก็ได้ครับ ถ้าเครื่องยนต์ยิ่งเก่าตัวความหนืดก็ต้องเพิ่มขึ้นตัวเลขด้านหลังจะเพิ่มขึ้นครับ 40 หรือว่า 50 ก็ได้ แต่ว่าผมจะใช้ 5W30 แทนตัวนี้ เอากรองใส่กลับไปที่เดิมครับ หลังจากที่เราใส่ น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมใส่น็อตนะครับ เพราะว่า ถ้าเราลืมใส่น็อตเวลาเทน้ำมันเครื่องลงไปก็คือจะไหลทิ้งไปเลย กดกลับไปที่เดิมแล้วก็ใส่ท่ออากาศให้เรียบร้อย แล้วก็เอาช่องเติมน้ำมันเครื่องเสียบกลับไปที่เดิมครับ ทำการเติมน้ำมันเครื่อง รอบนี้ผมใช้ 8 ลิตรครับ สเปคจริงๆจะใช้ 8 ถึง 8 ลิตรครึ่งครับ เราดูตอนเราถอด ดึงตัวเช็คน้ำมันเครื่องขึ้นมา ตรวจสอบอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝา แล้วต่อไปเราก็จะไปเช็คปริมาณน้ำมันเครื่องครับ ตรงนี้ครับ ตรงที่เป็นจุดสีแดงตรงนี้ รอบแรกดึงขึ้นมาเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยกันครับ เอาคราบน้ำมันเก่าทิ้งก่อน ดึงขึ้นมาครับให้อยู่ระหว่างประมาณตรงกลางประมาณนี้ครับถือว่าใช้ได้ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองครับ